ก็อยากให้มาดูคันนี้นิดนึง ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานแล้วนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ
การใช้งานที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ Honda ก็ให้มาครบนะครับ
เพราะรถเนี่ยก็มีอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูบูธ Honda กันที่งาน Motor Show 2024 นะครับ ซึ่งปีนี้บูธ Honda เนี่ยเขามีการโชว์รถไฟฟ้าเนี่ยตัวแรกเลยนะครับ ก็คือตัว Honda e:N1 นะครับ ซึ่งตัวนี้ประกอบที่ประเทศไทยนะครับ ก็ประกอบที่จังหวัดปราจีนบุรีนะ ก็เดี๋ยวนี้จะพามาชมตัวของ Honda ตัวนี้ แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปลองขับในตัวของ Honda City ตัวรองท็อปตัว SV นะครับ ว่าจะมีความรู้สึกในการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มาก็ให้ทุกคนเนี่ยมาดูในตัวของ e:N1 กันหน่อยทุกคน ซึ่งตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ด้วยมอเตอร์เนี่ยอัตราทดเนี่ยมีกำลังสูงสุดเนี่ยที่ 150 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 204 แรงม้าเนี่ยและสามารถทำแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 โหมดการขับขี่นะครับ คือในโหมด Eco นะครับ โหมด Normal แล้วก็โหมด Sport ครับ ซึ่งอัตราเร่งเนี่ย0ถึง100เนี่ยสามารถทำได้อยู่ที่ 7.7 วินาทีนะครับ และความเร็วสูงสุดเนี่ย top speed ของเขาเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ แล้วก็ระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 500 กิโลเมตรนะครับ มาตรฐาน NEDC นะครับ เนี่ย แล้วเรื่องการดีไซน์ต่างๆเนี่ยว่ามันจะแบบว่าดูดีแล้วก็เท่มากนะทุกคนเนี่ยดูไฟท้ายดีอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโหเจ๋งสุดๆ รวมถึงตัวนี้ทุกคนมี blind spot มาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ1คันเนี่ยที่ถือว่าน่าสนใจมากๆ งาน Motor Show 2024 ในครั้งนี้เนี่ยถ้าใครมาเดินเล่นที่บูธดูรถ Honda สนใจอยู่เนี่ยก็อยากให้มาดูคันนี้นิดนึง ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดูดีใช้ได้เลยทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ มาทุกคนมาดูภายในกันหน่อยครับ ซึ่งตัวแสดงผลการขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นแบบดิจิตอลนะ ก็ถือว่าดูดีทรวดทรงดูใช้ได้เลยขนาด 10.25 นิ้วนะครับ และหน้าจอสัมผัสกลางเนี่ยสไตล์รถไฟฟ้าเลยทุกคน หน้าจอจะแบบบิ๊กบึ้มใหญ่โตนะครับ ขนาด 15.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริเวณคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็เป็นทั่วไปนะครับ เป็นเรื่องของเกียร์นะครับเนี่ยเป็นปุ่มเกียร์ P เกียร์ N เกียร์ D นะครับ เกียร์ R อะไรอย่างเงี้ย อยู่นี่หมดเลย มี Wireless Charge มาให้ นี่ แล้วก็มีปุ่มที่เอาไว้ปรับโหมดการขับขี่ต่างๆเนาะ ที่มี 3 โหมดการขับขี่ที่ผมเนี่ยได้บอกไป เบรกมือไฟฟ้าเบรกโคอะไรเงี้ยติดมาให้หมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นตัวของ Multi Function นะทุกคนก็สามารถกดเซตอะไรต่างๆเนี่ยผ่านตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็เบาะเนี่ยอยากให้ดูเบาะนิดนึงนะฮะ เบาะหนังเนี่ยดูดีมากทุกคน ก็เป็นเบาะหนังอย่างนี้เนาะตัดกับสีขาวเนาะเดินด้ายสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับ 8 ทิศทางนะทุกคนมาฮะมาดูพื้นที่แถว 2 กันต่อนะครับทุกคน ซึ่งภายในเนี่ยดูกว้างขวางนั่งสบายนะครับ มีแอร์แถว 2 มาให้ด้วยทุกคน 2 ช่อง มี Type C ให้อีก 2 ช่องเหมือนกัน แล้วก็ตัวของ Ambient Light เนี่ย ก็จะมีการเพิ่มเติมมาให้นะฮะ ก็โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าดูดีครับ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าจะมีรถคันไหนอะไรในบูธเนี่ยที่น่าสนใจกันอีกบ้างครับ มาครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับที่มีการ minor change ไปเมื่อไม่นานมานี้ครับคือตัวของ Honda City Hatchback eHEV RS ครับคันนี้ ซึ่งคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ได้รับความสนใจพอสมควรนะครับ เพราะรถเนี่ยก็มีอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยมาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะฮะทำงานควบคู่กับระบบไฮบริดเนาะก็ตัวนี้ถือว่าโอเคภาพรวมดูดีเลย และตัวนี้เป็น RS ด้านล่างก็มีลวดลายการตกแต่งแบบคาร์บอนด้วย ผมมองว่าตรงนี้สวยดีนะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับทุกคน มาเดี๋ยวไล่กันมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ มาดูล้อนิดนึงนะทุกคนตรงนี้ ล้อเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยครับขนาด 16 นิ้วนะสีดำเงาแบบนี้ สวยดีเท่มาก ซึ่งมันค่อนข้างจะกลมกลืนกับตัวรถนะเพราะตัวรถคันนี้มันเป็นสีดำนะทุกคนมันก็ภาพรวมเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวมาดูพื้นที่ด้านหลังรถกันนิดนึงนะครับ นี่ ที่เปิดเนี่ยจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะทุกคนนี่ พื้นที่เนี่ยถือว่าเก็บของได้ดีมากอยู่แล้วนะครับ ในตัวนี้เนี่ยด้วยความที่รถแฮชแบ็กด้วยแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะแถว2เนี่ยลงไปนะในกรณีที่เราเนี่ยอยากจะเก็บของเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถมีความจุอะไรต่างๆเนี่ยได้มากขึ้น นี่ด้านล่างนี้ก็เนี่ยเป็นลายคาร์บอนเหมือนกันแม่ง เจ๋งดีตรงนี้ชอบ นี่นะฮะปิดมา ปึ้งนี่ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ มาทุกคนมาดูภายในกันต่อ เอาจริงเนี่ยผมว่าตรงนี้ไม่ดีเลยดูโหหน้าจอมันเป็นงี้ก็ไม่รู้นี่ แซวเล่นนะทุกคนเขาติด กันรอยไปนะครับ ซึ่งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ตัวนี้จะเป็นขนาด 7 นิ้ว หน้าจอดิจิตอลเนี่ย 8 นิ้วนะครับ ในเรื่องของที่ชาร์จเนี่ยเขาเรียกตัว USB-A หรือ USB-C เนี่ยตัวนี้ไม่ได้มี Type C มาให้นะ มีแค่ USB ธรรมดาเฉยๆ แต่ว่าเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮอะไรเงี้ยได้มาครบเนาะเนี่ยที่บอกตัวท็อปเนาะลวดลายก็จะสวยงามเบาะหนังเนี่ยดูดีเลย อันนี้สวยเลยเนี่ยตัดกับสีแดงฮะเดินด้ายสีแดงเนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยถือว่าดูดีใช้ได้นะแล้วก็พื้นที่นั่งแถว2เนี่ยถือว่าก็มีขนาดที่ใช้งานได้จริงนั่งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรมากมายนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการทดลองขับกันเลยครับ
มาครับเรามาลองขับ Honda City eHEV ตัว Hatchback กันนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเอามาขับตอนนี้คือตัว SV นะครับ ซึ่งเขาจะมีอีกตัวหนึ่งคือตัว RS นะครับทุกคนเป็นตัวท็อปของเขา ซึ่งราคาเนี่ยตัว RS เนี่ยอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ แล้วก็ในตัว SV ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 729,000 บาทครับ ก็จะถูกลงมาหน่อย แต่ว่าใครอยากได้ชุดแต่งแบบสายเท่สายอะไรเงี้ยก็อาจจะไปมองตัว RS นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาพูดภาพรวมของรถคันนี้กันหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ที่บูธ Honda เนี่ยก็ได้มีการนำคันนี้มาโชว์นะครับ เผื่อใครเนี่ยสนใจอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไปชมกันที่บูธ Honda กันได้นะซึ่งรถคันนี้มันก็มีการใช้งานที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ด้วยความที่รถเนี่ยก็เป็นระบบไฮบริดด้วยนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอะไรต่างๆทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยผมขับได้ที่ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งทาง Honda เนี่ยเขาเคลมไว้ถึง 27.8 เลยนะทุกคน ก็ถือว่าสูงมาก คืออีกนิดเดียวเนี่ยก็จะ 28 กิโลเมตรต่อลิตรละ ซึ่งแน่นอนนะ ประหยัดน้ำมันแล้ว เครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าไม่อืดนะครับ วิ่งดีเลย ถึงจะเป็นรถเล็กเนี่ย แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือเราอยากวิ่งออกไปทางไกลอะไรเงี้ย รถคันนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่เนาะ เพราะเรื่องของพละกำลังของเขาเนี่ย Honda ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ และ Honda City เนี่ยเรื่องพื้นที่ภายในเนี่ย ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีเหมือนกัน เพราะว่ารถเนี่ยมันก็ไม่ใช่รถขนาดใหญ่นะ Honda City และ Hatchback ตัวแต่ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ได้อึดอัดนะครับบริเวณแถวหน้ารวมถึงแถวหลังเนี่ยในช่วงเลกรูมต่างๆเนี่ยถือว่ามีพื้นที่เหลือใช้นะครับ และพื้นที่เก็บของหลังรถอะไรอย่างเงี้ยผมถือว่ามันเก็บได้เยอะเลย สมมุติว่าเราต้องขนของเยอะๆแต่เราใช้งานอยู่คนเดียว เราก็สามารถพับเบาะแถว2ของเขาเนี่ยลงมาได้นะทุกคนก็คือพื้นที่เก็บของเนี่ย กว้างเลยยาวเลยพับได้ 60-40 แล้วการออกแบบภายในจะเป็นแบบเบาะหนังสังเคราะห์เนาะในตัวของ SV ตัวนี้ที่ผมขับอยู่ก็เดินด้ายสีเทานะครับเบาะหนังสีดำตัดเทาเนี่ยก็ดูมีความสวยงามใช้งานได้ดีเนาะหน้าจอดิจิตอลมีมาให้รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับหน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วกระจกอะไรเงี้ยพับแบบไฟฟ้าและในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ Honda ก็ให้มาครบนะครับในตัวของ Honda Sensing เนี่ยก็มีการติดตั้งมาให้หมดเลยเนาะซึ่งแน่นอนผมมองว่าสมมุติว่าคือตอนนี้ผมมองว่าใครเนี่ยหารถคันแรกอยู่เนี่ยที่แบบวิ่งทางไกลได้ด้วยตอบโจทย์การใช้งานที่มันแบบหลากหลายมากขึ้นเนาะเพราะบางทีถ้าเป็นรถเล็กบางคันเนี่ยราคาลงไปอีกบางทีมันก็อาจจะแบบว่าเป็นเครื่องพวกเหมือนอีโคคาร์และ 1.2 1.3 อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ได้เครื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับมีพละกำลังอะไรต่างๆเนี่ยเหลือใช้งานได้มากขึ้นนะสำหรับ Honda City คันนี้เนี่ยแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายมากขึ้นเนาะเพราะที่บอกไปเขามีการปรับลดราคาของตัวท็อปลงมานะในตัว Minor Change ครั้งนี้เนี่ยก็ถ้าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่า ใครที่กำลังสนใจรถคันนี้อยู่เนี่ยก็อยากให้รีบไปดูรีบไปจับจองนะครับเพราะผมคิดว่าเป็นรถ1คันเนี่ยที่น่าสนใจมากๆครับก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมแวะไปดูที่บูธ Honda กันเยอะๆนะครับทุกคนเพราะว่าผมว่าที่งานเนี่ยก็น่าจะมีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆเนี่ยอีกมากมายเนาะสำหรับใครที่สนใจแล้วแบบอยากจะไปดูรถคันนี้นะครับ
มาครับขอมาพูดสรุปภาพรวมนิดนึงนะหลังที่เราพาทุกคนเนี่ยได้ลองขับตัวของ Honda City ไปแล้วนะครับซึ่งในบูธเนี่ยทาง Honda ก็ได้เอารถตัวอื่นเนี่ยมาโชว์อีกเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าตัวของ Honda Civic Honda Accord อะไรพวกนี้ก็มีการเอามาโชว์นะรวมถึงตัวของ Civic Type R ตัวตึงตัวนี้ก็มีเหมือนกันเนาะก็สำหรับงาน Motor Show ปีนี้ก็จะเริ่มเปิดให้เดินเนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับก็สำหรับใครที่สนใจมองหารถ Honda อยู่อะไรเงี้ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ลองมาเดินเล่นที่บูธดูนะรวมถึงรถที่เขามาโชว์อะไรเงี้ยก็มีหลายคันที่น่าสนใจนะครับก็วันนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับในการพาชมคร่าวๆของบูธ Honda ในงาน Motor Show 2024 นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำอะไรกันเนี่ยก็รอติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย